สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณสุจะมาขึ้นลายหอมนวล ขึ้นคอให้นะคะ คิดว่าจะขึ้นสองลายให้ก็คือต้นสนกับหอมนวลก็คือขึ้นแต่คอให้เฉย เพราะว่าลายถักก็ ที่จริงหอมนวลก็มีคนถักให้ ให้ ขึ้นให้ดูเยอะแล้ว คุณสุก็จะขึ้นให้นะคะ เห็นเพื่อนๆบอกว่าขึ้นขึ้นให้ดูหน่อยก็ ก็ก็จะตอนนี้คุณสุก็จะอัดแต่ขึ้นคอให้นะ ดูมัน แป๊บหนึ่งปรับกล้องก่อน ก็ หอมนวลนี่ก็คือเขาจะ ยาวๆเนาะยาวๆก็ ประมาณขึ้นประมาณสักห้าหกก็ได้นะคะพันสองรอบทุกอย่างพันสองรอบหมดเนาะหอมนวล แล้วแล้วเหลือเหลือไว้หน่อยหนึ่งอะเหลือไว้สองสองสองห่วงก็ได้ เราก็ทำไงคะ ทำ โฟกัสมันรู้อยู่ตรงไหนนะ สี่ห่วงนะคะพันสองรอบแล้วก็ลงสองคู่เนี่ย ลงลงลงสองคู่เนี่ย เดี๋ยวดูโฟกัสกล้องก่อน ลงสองคู่เนี่ย สองคู่นะสองคู่นะ กล้องรู้สึกโฟกัสมันอยู่ตรงไหนเราก็ไม่รู้นะ นะคะ พันเข็มสองรอบ ปลดสองครั้ง ครั้งที่สามจบ นะคะหนึ่ง สองสาม สี่แล้วก็พัน พันสอง ลงคู่ แล้วก็ เอียงเอียงเข็มหน่อยหนึ่งนะคะ หนึ่งสอง สามสี่ พันสองครั้งแล้วก็ลงคู่นี้ ลงคู่นี้นะคะ แล้วก็ปลดหนึ่งปลดสอง ปลดสามนะคะ หนึ่งสองสามสี่ พันสองรอบแล้วก็ลง ปลดหนึ่งปลดสองปลดสามปลดทีละคู่นะคะ ก็จะเป็นห่วงของหอมนวลหอมนวลก็คือต้องสี่โซ่ต่อต่อหนึ่งห่วงนะคะ เอียงเข็มหนึ่งเอียงเข็มหน่อยหนึ่งแล้วก็ปลดสองครั้ง ครั้งที่สามคือจบ หนึ่งสองสามสี่สี่ห่วง สี่โซ่เท่ากับหนึ่งห่วง หนึ่งสอง สาม นะคะ หนึ่ง สองสามสี่ พันสองครั้ง
และฉันจะขอบอกเธอเป็นครั้งแรกฉันชอบเธอนะ
เสียบเอียงๆนะคะเอียงๆที่ที่
ชอบนะใครก็ ใครเป็นผู้ชายเข้าไปจูบนางเอกเอง
ที่สองเส้นเนี้ย
ฉากนี้ดูไปก็ซึ้งใจนะคะ
สอดเข้าสองเส้น งานจะได้เนียบนะคะ
แล้วนาง ก็ได้เดินจูบกันแบบฟินมากๆจ้า แล้วเรื่องราวการจูบแบบงงๆของเธอก็จบลงอย่าง happy ending ค่ะ สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราควรจะตามหาและ
หนึ่งสองสามสี่
ในที่สุดก็คือหัวใจของตัวเอง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการตามหาผู้ชายที่เคยจูบแฟนของเธอ สุดท้ายแล้วเขาก็คือแค่สลึงเดียวของคุณนายเป็นสุนีแม้ว่าจะปฏิเสธผู้ชายแล้วก็ตาม
เสียงพัดลมเนาะเสียงแอร์เข้า
แต่ก็ไม่สามารถหยุดหัวใจของตัวเองได้ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ
หนึ่งสองสามสี่
แล้วพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ
คุณสุจะ คลิปหนึ่งก็คือคุณสุก็ ทำให้ดูว่า ขึ้นแบบไหน สี่โซ่เท่ากับหนึ่งห่วง แล้วก็ เอาคุณสุจะทำอกสี่สิบ สามเก้าสี่สิบนะคะ สามเก้าสี่สิบก็คือเจ็ดสิบห่วง ทำแบบนี้เจ็ดสิบห่วง ทำไปนะคะ ให้มันได้เจ็ดสิบ แล้วเราก็มา มาเริ่มต้นด้วยด้วยด้วย ด้วยคลิปที่สอง เพราะว่าคุณสุจะไม่มีวีโอตัดต่อนะ ตามหลักก็ใช้วีโอตัดต่อกัน ใช้วีโอตัดต่อก็จะได้ ได้เป็นระบบระเบียบ อันนี้ก็คืออัดทีละอย่างทีละอย่างมันก็ มันเหนื่อยสำหรับ สำหรับคุณสุ ถักไปนะคะ ถักให้ได้เจ็ดสิบห่วงแล้วเรามาเริ่มกัน ถักอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเงี้ยเนาะ มีหลายคนที่ถักหอมนวลได้ก็ โอเค แต่บางคนที่เขาไม่เคยเลยเนาะ ไม่เคยเลย เขาก็ อยากถักว่าถักยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ ขึ้นยังไง ก็บางคนก็ไม่รู้ว่าต้องทำสี่ห่วงนะคะ คุณสุก็ ลงให้ดูว่าถักสี่ห่วงเท่ากับหนึ่ง ถักสี่โซ่เท่ากับหนึ่งห่วง สุก็พูดสลับกันนะ ประมาณนี้นะคะ พันหัวเข็มสองรอบ แล้วก็ลงเอียงๆ จับเอียงๆ จับเข็มเอียงๆ อย่างเงี้ยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราถักให้มันชนกันนะคะ ถักให้มันได้เจ็ดสิบห่วง เดี๋ยวเราก็มาดูคลิปที่สองว่าคุณสุจะเริ่มไง